แต่ว่าเขาอยู่ก็ทรมานเนาะเขาน่าไปสบายแล้วแหละไว้เข้าคืนมาจากเองอะ อายุ98สวัสดีทุกคนนะคะพี่ลลิตาสวัสดีค่ะทานข้าวหรือยังพี่ หนูอยู่วัดไม่ได้ไปไหนเลย คนเยอะมาก เสียใจด้วยจ้าค่ะขอบคุณค่ะ เขาไปสบายแล้วพี่กุ้งเขาอยู่ก็ทรมานอะคือแบบว่าเขาแก่มากแล้วอะ อ๋อเหรอเขาอายุ98แล้วอะแบบอีก2 ปีก็รอครบ100แล้วอายุยืนนะ แล้วเขาเป็นเจ้าอาวาสอยู่วัดกระต่ายเต้นไง เขาบวชตั้งแต่หนุ่มๆหนูก็แบบว่าเขาเรียก เขาเป็นพ่อของยายอะ หนูต้องเรียกว่าอะไรหลวงตาชวดเหรอ ขอบคุณนะคะใช่อายุยืนมากค่ะ เขาไปสบายแล้วเมื่อวานลิเกเลิกหนูก็ตีเข้ามาหาหลวงตาเลยมาไหว้ขอขมาเขาอะไรเงี้ย ขากลับบ้านอ่ะ เขาไปส่งหนูด้วย หนูก็บอกว่าเออแบบให้เขาไปเป็นเทวดาอยู่บนฟ้าไม่ต้องทรมานคอยมองลูกหลาน ให้แบบว่า ให้คุ้มครองอะไรอย่างเงี้ย เอาไว้9 คืนนะแต่ว่าวันนี้หนูอยู่แต่ว่าพรุ่งนี้เรามีงานไงแล้วหนูก็ว่าง3 วัน น่าจะเผาวันที่16แต่ว่าวันที่16อ่ะเรามีงานหนูน่าจะไม่ได้อยู่เผาอ่ะ แต่ว่าเล่นสระบุรีถ้าเขาเผาไวก็อาจจะได้อยู่ แต่ถ้าเขาเผาช้าหนูต้องไปงานก่อนอะแต่อยากอยู่เผาหลวงตาก่อน ยิวก็ไปอยู่กับพี่โยนุนเอาหลานไปด้วยไม่ค่อยหนูไม่ค่อยอยากให้อยู่งานศพ ขอบคุณค่ะรถหนูพังอีกแล้วเอารถไปซ่อมให้พี่โยจะไปซ่อมพังบ่อยมากเลยอ่ะหนูแบบ เหนื่อยกับการซ่อมรถมากแต่เป็นนั่นเป็นนี่ ถ้ามีตังค์นี่จะแบบเปลี่ยนคันเลย <laughs> น่าจะแบบว่าไม่อยากอยู่กับหนูแล้วรถ อยากให้หนูเปลี่ยนแล้วแหละ สวัสดีค่ะจะพายูไปเปิดบัญชีของตัวเองก็ไม่ว่างเลย ต้องเอาบัญชีที่หนูไม่ได้ใช้อ่ะให้ยูไปก่อน ไลฟ์ได้ไลฟ์ใหญ่เลยตอนนี้ไลฟ์อยู่มั้งอยู่อ่ะ
ลงเบียร์มะ ไม่แบ่ง
ฮะ เล่นเล่นเล่น